สินค้าขายสินค้าขายดีราคาถูกนะคะ มานำเสนอให้ค่ะ สวัสดีลูกค้าทาง YouTube Live ด้วยค่ะ แล้วก็สวัสดีลูกค้าทาง Facebook Live นะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยที่เข้ามาเนาะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ค้าหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมินจะเริ่มขายสินค้าเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะวันแรกเนาะวันนี้รถค่อนข้างจะติดนะคะ เมื่อเช้านี้เนาะรถติดนะ แล้วก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะหลายๆโรงเรียนก็เริ่มเปิดกันแล้วนะทยอยเปิดกันแล้วเนาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมนะคะ ดูแลลูกๆหลานๆนะคะ ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ หรือจะพกเจลแอลกอฮอล์เล็กๆไปที่โรงเรียนด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าโควิดก็ยังไม่ซาเนาะตอนนี้ก็ยังต้องดูแลรักษาตัวเองไปก่อนนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาตอนนี้มีเพื่อนๆเข้ามาประมาณกี่คนแล้วคะพี่แอดมิน สวัสดีสองคนนะคะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยเนาะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ สินค้าดีๆจากทางร้าน Two Sisters ค่ะ วันนี้พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าสินค้าด้านหลังนี้เป็นสินค้า best seller นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าสรงพิมพ์ลาย หรือจะเป็นผ้าชายหาดพิมพ์ลาย ก็สวยมากๆค่ะตัวนี้ ค่ะ สวัสดีลูกค้าทั้งห้าท่านเลยค่ะ สวัสดีนะคะ สามารถรับชมนะคะทางช่อง YouTube Live ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น Facebook Live นะคะสำหรับเพจ Two Sisters ค่ะ เรามีการไลฟ์สดขายสินค้านะคะ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ เทคนิคดีๆ มาแนะนำคุณลูกค้าทุกๆวันเลยนะคะ ใครติดตามอยู่นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ สินค้าดีๆ จากทางร้านเราเนาะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มเลยแล้วกันนะคะสำหรับสินค้าขายดีราคาถูกนะคะ เริ่มด้วยผ้าสลงพิมพ์ลายก่อน ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าสลงพิมพ์ลายแบบนี้เลย สวยมากๆนะคะ บางท่านก็อาจจะเรียกว่าเป็นผ้าถุงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้พิมพ์ลายสวยงามนะคะ ที่หน้าร้านขายดีมากๆค่ะ ผืนใหญ่มากค่ะ ขนาดนะคะจะอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะคะ ตัวนี้เลยหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรแล้วก็ความยาวนะคะ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเลยนะคะ อันนี้คือความความยาวของเขาที่สูงมินินะคะ คือแบบใหญ่ผืนใหญ่มากนะคะ ผ้าตัวนี้จะเอาไปตัดเป็นผ้าถุงก็ได้นะคะ เอาไปนุ่งเป็นสลุงก็ได้ หรือเอาไปทำเป็นผ้าอเนกประสงค์ ผ้าปูโต๊ะ ผ้าคลุมตู้เย็น คลุมไมโครเวฟ ลูกค้าบางท่านค่ะที่ซื้อจากทางร้านไปเนาะ เขาบอกว่าเอาไปตัดทำกระเป๋า ตัดทำเสื้อ ตัดทำผ้าได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ทำเสื้อทำกางเกงได้เลยนะ ลายค่อนข้างสวยด้วยนะคะ เนื้อผ้าตัวนี้นะคะ เป็นคอตตอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนได้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทางโรงงานที่เรารับมานะคะ พิมพ์ลายแบบ reactive นะคะ คือการพิมพ์ลายที่แบบชัดเจนนะคะ สีชัดเจนนะคะ พิมพ์เข้าไปในเนื้อผ้าแบบอย่างดีแน่นอนนะคะ ตัวนี้ นี่เลยค่ะสีสันสวยงามชัดเจนนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจผ้าสลงตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะแคปหน้าจอค่ะแจ้งไปทางที่แอดมินนะคะทาง inbox ได้เลยว่าสนใจนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะราคาสุดพิเศษไปเลยราคาเพียงผืนละหกสิบบาทเท่านั้นค่ะปกตินะคะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเราไม่ขายเอาไปเลยผืนละหกสิบบาทเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะราคาหกสิบบาทเท่านั้นนะคะถูกมากๆเดี๋ยวมิ้นจะค่อยๆไล่ลายให้คุณลูกค้าดูนะคะว่ามีลายไหนบ้างเนาะแล้วก็ถูกใจถูกอกถูกใจสีไหนลายไหนก็สามารถแคปหน้าจอนะคะไปทาง inbox ได้เลยหรือใครอยากจะดูลายเพิ่มเติมนะคะก็แจ้งไปทางพี่แอดมินได้เลยนะคะทักไปทางเพจได้เลยว่าขอดูลายเพิ่มเติมนะคะอันนี้เป็นผ้าสลงพิมพ์ลายสีม่วงเนาะเป็นลายแบบนี้ค่ะออกลายไทยๆหน่อยนะคะแล้วก็จะมีเป็นอีกลายหนึ่งนะคะเป็นลายประมาณแบบนี้เลย นี่ค่ะอันนี้ก็จะสวยเหมือนกันนะคะเป็นแบบผ้าวงกลมเนาะเออสวยมากเลยค่ะคุณลูกค้าตัวนี้ อันนี้ลายขายดีนะคะที่หน้าร้านนะคะลูกค้าบางท่านเขาบอกว่าเอาไปตัดเป็นกระเป๋าอะค่ะ ถูกอกถูกใจซื้อกันไปหลายผืนมากๆเลยนะคะตัวนี้เอาไปทำผ้าถุงผ้านุ่งอะไรอย่างนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะลายนี้เนาะสามารถแคปหน้าจอได้นะคะใครที่มาดู ไลฟ์สดย้อนหลังนะคะก็สามารถแคปหน้าจอตัวนี้แจ้งที่แอดมินได้นะคะราคาผืนละเพียงหกสิบบาทเท่านั้นค่ะถูกมากๆเลยค่ะหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีลายอีกเป็นลายประมาณนี้เลยค่ะลายแบบไทยๆหน่อยเนาะใครที่แบบว่าจะซื้อไปฝาก คุณแม่นะคะที่แบบว่าช่วงนี้เนาะก็จะมีวันหยุดยาวแล้วก็จะมี เทศกาลเข้าพรรษาเนาะใครอยากจะกลับบ้านอะไรประมาณนี้นะคะก็ซื้อไปฝากท่านได้ค่ะรับรองสวยถูกใจแน่นอนค่ะเนื้อผ้าก็ดีนะคะแถมราคายังถูกอีกราคาเพียงผืนละหกสิบบาทเท่านั้นนะคะแคปไปได้เลยใครชอบลายนี้นะคะ แคปหน้าจอตัวนี้ไปเลยค่ะแจ้งที่แอดมินได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็ลายต่อไปนะคะก็จะเป็นลายประมาณนี้ค่ะนี่สีน้ำเงินนะคะแล้วก็มีเอ่อเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะตัวนี้ก็สวยค่ะคุณลูกค้า นี่เลยค่ะสวยมากเลยค่ะตัวนี้ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะราคาผืนละหกสิบบาทเท่านั้นนะคะเนื้อผ้าคอตตอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พิมพ์ลายแบบ Reactive เลยค่ะสีค่อนข้างชัดเจนนะคะสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาไปทำเป็นผ้าอเนกประสงค์ก็ได้นะคะจริงๆผ้าปูโต๊ะนะคะผ้าปูอ่ะคลุมตู้เย็นอะไรอย่างนี้เนาะ แบบว่าเราสามารถเอาไปอะแดปเป็นผ้าอเนกประสงค์ได้ด้วยนะคะเพราะว่าราคาผืนละหกสิบบาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สามารถทักไปทาง inbox ค่ะ ขอดูลายเพิ่มเติมกับพี่แอดมินได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นลายไทยๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ อ่า นี่ค่ะ เหมาะมากซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่หรือจะเอาไปแบบว่าญาติผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ราคาผืนละหกสิบบาทเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีสีส้ม สีส้มออกแดงๆนิดนึงนะคะ สวยค่ะ นี่ค่ะ ลายไทยๆหน่อยนะคะ ราคาเพียงละหกสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกสิบบาทเท่านั้นค่ะ ใครเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ สวัสดีคนดูทั้งสิบท่านค่ะ โอเค วันนี้นะคะ Two Sisters มีสินค้าราคาสุดพิเศษค่ะ ตัวนี้นะคะที่อยู่ในมือมิ้นเป็นผ้าสรงพิมพ์ลายนะคะ สวยมากๆนะคะ จะเอาไปตัดเย็บเป็นผ้าถุง หรือจะเอาไปใช้เป็นผ้าอเนกประสงค์นะคะ ก็ได้นะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าเป็นคอตตอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทอ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนได้เนาะ ขนาด หนึ่งร้อยสิบ เซนนะคะ คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนเลย ผืนใหญ่มากๆนะคะ ตัวนี้ แล้วก็นอกจากลายไทยๆแล้วก็ยังมีเป็นลายแบบนี้ด้วยค่ะ ลายน่ารักน่ารักนะคะ เป็นรูปผีเสื้อแบบนี้ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าแบบนี้เลย เดี๋ยวจะกางผืนใหญ่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เซนนะคะ แล้วก็ความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนเลยค่ะ อันนี้ผืนใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ ตัดเสื้อตัดกางเกงนะคะ หรือบางท่านเอาไปตัดผ้าที่ทำแมสปิดปากก็ได้นะคะ ลูกค้า ราคาผืนละหกสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกสิบบาทนะคะ ถูกใจรายไหนนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แจ้งไปทางพี่แอดมินได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆไล่ไปอันนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเป็นลายดอกก็มีนะคะ ค่ะ เป็นลายดอกแบบนี้ก็มีค่ะ พื้นสีชมพูนะคะ สวยเช่นเดียวกันนะคะ ลายนี้ ลายนี้จะมีสองสีค่ะ มีสีชมพูกับสีม่วงค่ะ นี่ ลายนี้ก็สวยค่ะ เป็นลายมาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สีชมพูกับสีม่วงนะคะ สวยมากเลย สนใจลายไหนสามารถแคปหน้าจอนะคะ แจ้งไปทางช่อง ช่องแชทเราได้เลยนะคะ ในเพจที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้เนาะ นี่ อันนี้ก็สวยค่ะ สีม่วงนะคะ แล้วก็มีเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามานะคะ ใครเข้ามาก็สนใจสอบถามได้นะคะ อันนี้เป็นลายดอกไม้แบบนี้ก็สวยเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก นะคะ แล้วก็เป็นลายดอกแบบนี้ก็มีนะคะ ลูกค้าสามารถดูลายได้เลยนะคะ ทางช่องแชทเนาะใครสนใจสามารถขอดูลายเพิ่มเติมได้ ราคาผ้าสโลงพิมพ์ลายตัวนี้ผืนละหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสามารถแคปหน้าจอแจ้งแอดมินได้เลยค่ะ แล้วก็ก่อนจะไปตัวเอกสินค้าหนึ่งนะคะ แล้วก็จะพาไปที่ตัวผ้า ชายหาดพิมพ์ลายแบบนี้นี่ค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่เนาะนะคะ ขนาดนะคะอยู่ที่ร้อยสิบนิ้วนะคะ แล้วก็กว้างนะคะอ่ะกว้างร้อยสิบนิ้ว แล้วก็ยาวร้อยเจ็ดสิบนิ้วเลยนะขออภัยกว้างร้อยสิบเซนนะคะ ยาวร้อยเจ็ดสิบเซนนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าอ่าเลยอนนะคะ เนื้อผ้าเป็นแบบผ้าเรยอนนะคะ พิมพ์ลายสวยงามนะคะอ่าตอนนี้นะคะโควิดก็เริ่มซาแล้วใครนะคะ ที่มีแผนจะไปเที่ยวต่างจังหวัด จะไปตอนนี้กาญจนบุรีบูมมากเลยเนาะลูกค้า แล้วก็มีบางแสนชลบุรีอะไรประมาณนี้ประจวบนะคะนะคะ ใครจะเที่ยวทะเลนะคะ ห้ามพลาดเลยกับผ้า ชายหาดตัวนี้นะคะ ราคาที่ถูกมากๆนะคะ คุณลูกค้าพลาดไม่ได้จริงๆ เพียงผืนละแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ แล้วค่าจัดส่งร้านหนูนะขอบอกเลยว่าค่าจัดส่งชิ้นแรกผืนละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ขอบวกเพิ่มอีกสิบบาทเนาะค่าส่งชิ้นแรกแค่ยี่สิบบาท ชิ้นต่อไปแค่บวกชิ้นละสิบบาทเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถแคปหน้าจอนะคะผ้าเรยอนพิมพ์ลายตัวนี้ไปได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นลายต้นมะพร้าวสีฟ้านะคะ นี่เลยค่ะ ต้นมะพร้าวสีฟ้าแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ใครสนใจอยากดูลายเพิ่มเติมก็แจ้งได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ลายต่อไปค่ะ ก็จะเป็นลายดอกชบาค่ะอุ๊ยอันนี้สีที่สวย สามารถเอาไปทำเป็นกระโปรงนะคะ ใส่กับเสื้อบิกินี่นะคะ ได้เลย ใครที่แบบว่าเดินชายทะเลเนาะอ่าตัวนี้ไปเป็น adapt เป็นกระโปรงนะคะ ใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ประมาณนี้เนาะเขาก็จะทำประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีชายเนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาเอามาเป็นชายอะไรอย่างนี้นะคะ สวยค่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่เลยค่ะ นี่ลายสวยมากค่ะ แล้วตรงอ่าชายเขานะคะ มันก็จะมีตัวนี้ด้วย เป็นคล้ายๆพู่อะค่ะ ตรงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ คุณลูกค้า ราคาเพียงผืนละแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ ผ้าชายหาดตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าเรยอนนะคะ เอาไปเป็นผ้าอเนกประสงค์ติดกระเป๋าก็ได้นะคะสำหรับใครที่ทำงานออฟฟิศเนาะ แบบว่าเอามานั่งคลุมไหล่นะคะ แบบนี้ลักษณะแบบคลุมไหล่กันแอร์กันหนาวอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะเอามาปิดกระโปรงนะคะ เวลาขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์อะไรประมาณนี้นะคะ พกติดตัวไว้นะคะ ดีแน่นอนค่ะ ตัวนี้ราคาแปดสิบบาทนะคะ ก็มีเป็นลายสีดำ สีดำแบบนี้นะคะ นี่เลย เป็นลายเต่าสีดำนะคะ สนใจก็สามารถแคปหน้าจอนะคะ แจ้งแอดมินได้เลยค่ะ แล้วก็มีเป็นลายเรียบๆด้วยนะคะ ลายเรียบๆแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ใครนะคะสนใจนะคะ สามารถติดต่อนะคะ เดี๋ยวจะมีช่องทางการติดต่อขึ้นให้ด้านหน้าจอเลยค่ะคุณลูกค้า สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ที่ ไลน์ แอท Two Sisters Bedbath นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ ห้าสี่ห้า ค่ะ สามแปดเก้าสอง ค่ะ หรือทักมาทาง inbox นะคะ ในเพจที่มิ้นกำลังไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้ได้เลยค่ะคุณลูกค้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับไลฟ์นี้เดี๋ยวมิ้นจะฝากไว้เท่านี้สำหรับใครที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะ ก็สามารถแคปหน้าจอลายผ้าต่างๆนะคะ ส่งไปทาง inbox ได้เลยค่ะ แล้วก็พี่แอดมินจะเช็คให้นะคะว่ายังมีสินค้าอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้ายังไงนะคะ ฝากไลฟ์นี้ไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รอบประมาณเที่ยงครึ่งนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้เพจ Two Sisters ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ สินค้าดีๆนะคะ จากทางร้านเราเนาะ โอเค เดี๋ยวสำหรับไลฟ์นี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน ไว้พบเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ